กรรมใดๆที่ใครได้ก่อ กรรมใดๆที่ใครได้ทำ กรรมชั่วใดๆที่กระทำลงไป แม้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่รู้ ท่านผู้หนึ่งท่านรับรู้ และท่านได้บันทึกกรรมชั่วนั้นไว้ นักบุญเล่าตำนาน ตำนานเรื่องเล่า เรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวที่คนไม่รู้ นักบุญเล่าตำนานจะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ ครับ จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆ กรรมดีหรือกรรมชั่ว คนเราย่อมรู้อยู่แก่ใจ กรรมชั่วที่ได้ทำ คนก็มักจะไม่มองเห็น ว่าตัวเองทำกรรมชั่ว แต่รู้ไหมว่า กรรมชั่วนั้น ได้บันทึกไว้ โดยผู้ที่ท่าน ยินดีจะลงทัณฑ์นั่นเอง ครับ นักบุญเล่าตำนาน วันนี้จะมาเล่าตำนาน เรื่องราวของ นรก นรก นรกคือสิ่งที่ ทุกคน หวาดกลัวในเรื่องราวของนรก หากผู้ที่ทำความดี ผู้ที่ทำกรรมดีแล้ว ย่อมไม่ไปสู่นรก หากผู้ที่ทำกรรมชั่วหรือก่อกรรมทำเข็นใดๆ จะต้องไปสู่นรกภูมิ หรือมหานรก มหานรกมีทั้งหมดแปดขุม แต่วันนี้ ผมจะเล่าเรื่องราวของขุมนรกขุมที่หนึ่ง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เอาเป็นว่า ขุมนรกขุมนี้ ขุมนรกขุมที่หนึ่ง มีเรื่องราวบันทึกไว้ ในพระพุทธศาสนา ในนิกายมหายานของทิเบต บันทึกเรื่องราวของนรก ไว้ชัดเจน แต่ในพระไตรปิฎก ที่นักบุญเล่าตำนานได้ศึกษามา ก็มีบันทึกไว้ชัดเจนเช่นกัน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ผู้ที่ก่อกรรมทำเข็น ทำชั่ว ที่จะได้ไป ขุมนรกขุมที่หนึ่ง นรก สัญชีวานรก หรือสัญชีวนรก เรียกได้ทั้งสองอย่าง เอาเป็นว่าผู้ที่ก่อกรรมทำเข็นที่จะได้ไปนรกขุมนี้ ต้องบอกตรงๆว่า มีดังนี้ ผู้ที่ใดๆที่ได้ก่อกรรมทำเห็น ฆ่าชีวิตผู้อื่น ผู้นั้นก็จะได้ไปตกนรกขุมนี้ หมอที่ปล่อยให้คนไข้ตาย ผู้บริหารหรือผู้ปกครองประเทศ ที่เห็นแก่ตัวเอาเปรียบประชาชน ผู้ใดที่คิด ฆ่าชีวิตตนเอง โดยตนเองไม่มีความผิด หรือ การเอาชีวิตตัวเอง ก็จะได้ไปนรกขุมนี้นรกขุมที่หนึ่ง สัญชีวนรก เอาเป็นว่านรกขุมนี้ตามตำนาน ที่บันทึกไว้ นรกขุมนี้ จะมีนายนิรบาลหรือผู้ที่ลงทัณฑ์ ท่านจะมีหอกและดาบ เป็นอาวุธ นายนิรบาลแต่ละท่าน จะมีหน้าตาเหี้ยมเกรียม และก็พร้อมที่จะลงทัณฑ์ สัตว์นรก ที่ก่อกรรมทำเข็นบนโลกมนุษย์ และได้มาตกเป็นสัตว์นรกในขุมนี้ เอาเป็นว่านายนิรบาลท่านเป็นผู้คุมกฎ จะต้องลงทัณฑ์ ให้กับสัตว์นรกขุมนี้ ตามตำนานที่เล่ากันมา สัตว์นรกขุมนี้ จะไม่มีวันตาย ก็คือ พอลงทัณฑ์โดยนายนิรบาล เมื่อตายไปแล้วก็จะฟื้นกลับขึ้นมาตายใหม่ ลงทัณฑ์ให้เวียนว่ายตายเกิด จูเชกเช่นนี้ จนกว่าจะชดใช้กรรมในขุมนรกขุมนี้ เสร็จสิ้นแล้ว นายนิรบาลบางท่านจะมีหอกแหลม ไว้ทิ่มแทงสัตว์นรก เพื่อให้เกิดความเจ็บปวด และถึงแก่ความตาย และวิญญาณสัตว์นรกดวงนั้น ก็จะเวียนว่ายกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้นายนิรบาล ลงทัณฑ์อีกทีหนึ่ง บางคน จะถูกนายนิรบาลที่มีดาบ ตัดเป็นท่อนๆ และก็ตายอย่างทุกข์ทรมาน และก็จะกลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้ง และโดนนายนิรบาลผู้ลงทัณฑ์ ทำเฉกเช่นนี้เรื่อยไป หรือนรกขุมนี้ สัญชีวนรกนรกขุมที่หนึ่ง ได้เรียกว่านรกขุมที่ ไม่มีวันตาย กลับมา เวียนว่ายตายเกิด เพื่อโดนลงทัณฑ์จากนายนิรบาล เนื่องจาก ตอนตัวเองอยู่บนโลกมนุษย์ ตัวเองได้ก่อกรรมทำเข็น เกี่ยวกับ การฆ่าชีวิตผู้อื่น เกี่ยวกับการ ทำให้ตัวเองตาย และก็หมอผู้ที่ปล่อยให้คนไข้ เสียชีวิตโดยไม่รักษา หรือ ผู้บริหารประเทศ ที่ทำให้ประชาชนทุกข์ร้อนเดือดร้อนนั่นเอง ในเรื่องราวของนรกขุมนี้ นรกขุมนี้ จะเต็มไปด้วยกำแพง ที่เป็นเหล็กร้อน และก็ ติดไฟอยู่ตลอดเวลา การลงทัณฑ์เหล่า ที่เป็นสัตว์นรก จะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เหมือนเฉกเช่นที่ตนเองได้เคยกระทำกับผู้อื่น หรือการทรมานผู้อื่น นรกขุมนี้จึงเป็นนรกขุมที่ ไม่มีใคร อยากจะ ลงมาสักเท่าไหร่ นรกภูมิขุมที่หนึ่ง นรกขุมนี้ เริ่มต้นการลงนรกของแต่ละคน พญายม และ เหล่า บริวารของท่านพญายม จะเป็นผู้สอบสวน กรรมของผู้นั้น หากเมื่อผู้ใด ได้ตอนมีชีวิต ทำกรรมไว้มาก ตอนเสียชีวิต ก็จะรู้สึก จิตใจเศร้าหมอง และจะพบเพ้อ กับเรื่องต่างๆ ที่ตัวเองได้ก่อกรรมทำเข็น และหากผู้ใดได้ก่อกรรมบนโลกมนุษย์ไว้มาก ผู้นั้นเอง พญายมก็จะให้ยมทูต มานำตัวจากบนโลกมนุษย์ทันที เพื่อไปลงทัณฑ์ในนรกขุมที่ตัวเองได้ก่อกรรมทำเข็น และผู้ที่ลงทัณฑ์คือนายนิรบาลผู้ลงทัณฑ์ ท่านพญายมจะจัวตรวจบาปบุญเวรกรรม ที่ ได้ทำ กรรมนั้นมา โดยบาปบุญเวรกรรมที่บันทึกไว้ จะบันทึกโดย เทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณ และบันทึกกรรมนั้นจะถูกส่งต่อลงมาให้ กับท่านพญายม ก็คือกรรมชั่วที่ใครได้ทำ กรรมนั้นจะส่งผล มาถึงขุมนรก แต่ละขุม ดูได้ว่าขุมนรกขุมที่หนึ่งนี้ บางคนที่ก่อกรรมทำเข็น บางคนที่ทำเรื่อง ชั่วต่างๆ ก็มักจะไม่มองเห็นขุมนรก และจะนองมองว่าขุมนรก เป็นเรื่องราวนิทานเรื่องเล่ามันไม่มีอยู่จริง แต่ในใจของนักบุญเล่าตำนานสัมผัสได้ว่าเรื่องราวของนรก มันมีอยู่จริง หากเราเราทำกรรมชั่วแล้ว เมื่อนั้น ท่านพญายมจะให้ยมทูตมาเอาตัวเราไปเพื่อลงทัณฑ์ ถ้าเรื่องราวของนรกกภูมิ ได้เล่าต่อสู่ลูกหลาน ให้ลูกหลานชนรุ่นหลัง ได้รู้ว่าเรื่องราวเรื่องเล่านี้ มีความน่ากลัว และเมื่อทำกรรมแล้วจะได้รับโทษทัณฑ์ในเมืองนรก เมื่อนั้นลูกหลาน ก็จะรู้สึก มีความกลัวและทำความดี ในขุมนรกขุมนี้ ขุมนี่หนึ่ง สัญชีวนรก มหานรกขุมนี้ ผู้ที่ก่อกรรมทำเข็น คือหนึ่งผู้ที่ฆ่าชีวิตผู้อื่นหมายเอาชีวิตผู้อื่นโดยตั้งใจ นั้นก็จะได้ลงนรกขุมนี้ อันที่สอง ผู้ที่เป็นหมอ ที่รักษาผู้ป่วย แต่ไม่ทำการรักษาให้เต็มที่ ปล่อยทิ้งผู้ป่วย ให้เสียชีวิต ผู้นั้นก็จะได้ลงนรกขุมนี้ บุคคลที่สามก็คือคนที่ แย่งเอามรดกผู้ใดหรือเบียดบังเอาทรัพย์สินผู้อื่น คดโกงผู้อื่น ก็จะได้ลงนรกขุมนี้ ผู้ใดที่เป็นผู้บริหารประเทศ ปล่อยให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชน เอารัดเอาเปรียบประชาชน ไม่เกื้อหนุนจุนเจือช่วยเหลือประชาชนผู้อยู่ใต้เบื้องปกครอง หาแต่ผลประโยชน์เข้าตัว ก็จะได้ลงนรกขุมนี้เฉกเช่นกัน เรื่องราวของนรกทั้งแปดขุมนรก มีเรื่องราวที่บันทึกในตำนาน ว่านรกแปดขุมนรก มีขุมย่อยอีกหลายขุม และมีตำนานเรื่องเล่า บันทึก แม้ใน มหายานในทิเบต ก็บันทึกไว้ และในพระไตรปิฎกเอง ก็ยังมีบันทึกเรื่องราวของนรกไว้ ควบคู่กัน อีกในหนึ่ง ก็คือความเชื่อ เรามีสามภพ ภพที่หนึ่งคือภพบนสวรรค์ ภพที่สองก็คือภพโลกมนุษย์ ภพที่สามก็คือภพแห่งนรก การเชื่อว่าการที่ทำความดีแล้วไม่จำเป็นต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด อีก นั้นเป็นเรื่องจริง ในความเชื่อบางความเชื่อตำนานบางตำนาน มีบันทึกไว้ว่าการทำกรรมดีการไม่ก่อกรรมทำเข็น ก็จะได้อยู่สู่สวงสวรรค์และไม่ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ในตำนานที่เล่าขานก็บันทึกว่า มนุษย์ ผู้ที่จะได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก คือมนุษย์ผู้ที่ก่อกรรมทำเข็นแล้วได้ตกลงสู่ขุมนรก และได้ลงโทษ ลงทันโดยนายนิรบาลจนคดคบกรรมที่ตัวเองได้ก่อ ก็จะได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด อีกในหนึ่ง คือสัมภเวสี ที่เล่ร่อน และไม่ได้ก่อกรรมทำเข็นใดๆไม่ได้ก่อกรรมทำชั่วใดๆจะ ได้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดบนภพมนุษย์ เพื่อ ทำบุญ ทำกุศล และจะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในภพมนุษย์นี้อีก เรื่องราวในพระพุทธศาสนา เรื่องราวในตำนานต่างๆที่เล่าขานสู่กันมา ล้วนแต่เป็นเรื่องราวแห่งความดี เรื่องราวแห่งทำให้จิตใจคนตั้งมั่นในความดี ทำให้คน ไม่มีความโลภในจิตใจ ไม่มีความหลงในจิตใจ ไม่มีความโกรธในจิตใจ ไม่มีความรัก ที่เกินกว่าจิตใจ การเดินทางสายกลาง การที่อยู่บนสายกลาง การที่ทำอะไร ที่ เพียงพอแล้ว เป็นเรื่องที่ดี หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้การก่อคำทำชั่วของแต่ละคน เราก็มิอาจห้ามได้แต่การก่อกรรมทำชั่วนั้น ก็มีผู้ที่เมาเฝ้ามองอยู่เฝ้ามองเห็นและบันทึกกรรมดีกรรมชั่วของแต่ละท่านไว้ หากทำกรรมชั่วมาก บันทึกกรรมชั่วก็จะส่งผลให้ท่านลงไปอยู่ สู่ขุม นรกอเวจีนั่นเอง ครับ เรื่องราวของนรกขุมที่หนึ่ง สัญชีวนรก หรือสัญชีวานรก นักบุญเล่าตำนานก็ได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ หากท่านใดที่ได้ฟังคลิป หรือดูคลิปเรื่องราวแล้ว หากถูกใจ ขอคนละ หนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจที่สวยงามให้กับนักบุญเล่าตำนาน นักบุญผู้ผู้ซึ่งเต็มไปด้วยความรู้ เกี่ยวกับตำนานเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวในพระพุทธศาสนา เรื่องราวที่เล่า สู่ให้ทุกคน ไปแห่งหนแห่งความดี นักบุญเล่าตำนาน จะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่เป็นความดี หาก การกระทำใดๆกรรมใดๆที่ใครได้ก่อ กรรมนั้น ย่อมจะมีผู้ลงทัน กรรมนั้นย่อมจะมีผู้กำหนด นะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีสาธุ สาธุ สา ธุ